สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิป random นะคะ ดวงความรักเนาะของชาวธาตุน้ำนะคะ ใน topic ที่ว่านะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สถานการณ์ความรัก ดวงความรักของชาวธาตุน้ำเป็นแบบภาพรวมเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ มีพลังงาน Curandera of Fire นะคะ Two of Earth สิบดาบนะคะ พลังงาน สามถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงานถ้วยขึ้นมาเนี่ยปิดท้ายนะ เรามีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ชาวธาตุน้ำอาจจะอยู่ในจุดของการที่มีพลังงานมันเหมือนกับการ ending การจบกับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ อยู่ในจุดที่เหมือนกับคุณพยายามที่จะ recovery พยายามที่จะฟื้นฟูนะคะ ความคิดความรู้สึกของตัวเองเนาะ แล้วก็มันมองว่าเป็นภาพรวมของพลังงานนะคะ โอกาสในการที่จะมีการ balance มีการ sharing สิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเนาะโอกาสในเรื่องราวของความรักที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้มันเป็นในทิศทางของการที่ตัวคุณจะได้เจอได้เจอใครนะคะ อาจจะผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์ งานสังคม งานอีเวนต์ การที่คุณได้ออกไปพบปะเจอกับสังคมใหม่ๆมากขึ้น มี connection มีเพื่อนฝูงมากขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น connection ที่คุณได้มาจากเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ได้นะคะ มนมองว่าคุณก็กำลังที่จะมีคนเข้ามาแหละในชีวิตในช่วงเวลานี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีใครที่เดินหน้าเข้ามาแล้วเนาะแต่ในสภาวะนี้เหมือนกับรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำก็อยู่ในจุดที่เราพยายามที่จะฮีลจิตฮีลใจตัวเราเองนะคะ ให้มีการฟื้นฟูหรืออยู่ในตำแหน่งอะไรหลายอย่างที่มันโอเคมากขึ้นนะ มีลักษณะของพลังงานแบบนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมนจะไปดูนะว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรอีกเนาะ เรารู้สึกว่าคุณก็อยู่ในจุดของการที่กำลังมุ่งหน้าไปตามเป้าหมาย passion สิ่งที่คุณต้องทำหรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำจริงๆอะนะคะ มันมีพลังงานของการปรับบาลานซ์ ปรับสมดุล การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะคะ เช่นในเรื่องของการงาน การเงิน ชีวิตส่วนตัว จะต้องมีการปรับลำดับความสำคัญเยอะแยะเลยของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับอยู่ในจุดที่พยายามจะบาลานซ์สิ่งต่างๆให้ออกมาให้มันโอเคสมดุลมากที่สุดอะนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของพลังงานที่มันจะมีการ ใช้คำว่าเหมือนมน มนว่ามันเป็นอะไรที่เราบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นน่ะ สมมติมีอะไรที่ต้องทำหลายอย่าง แล้วเราก็จัดมันมาอยู่ในจุดที่มันลงตัวนะคะ อยู่ในจุดที่เราสามารถจัดการได้นะคะ ทีนี้นะ เดี๋ยวไปดูพลังงานของชาวธาตุน้ำเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนนี้นะคะ มีพลังงานแปดดาบขึ้นมานะคะ พลังงาน The Fool ค่ะ Adelita of Water นะคะ มีไพ่พลังงานไพ่เหรียญขึ้นมานะจ๊ะ แปดเหรียญ แล้วก็มีหกไม้เท้านะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้เหมือนกับว่าตัวชาวธาตุน้ำเองอ่ะก็อยู่ในจุดของการที่เรามี passion บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในการที่เราจะอยากไปต่อเนาะตามเป้าหมายกับสิ่งที่เราตั้งใจ คุณเหมือนโฟกัสกับอะไรมากๆเลย มีจุดโฟกัส มีจุดที่ต้องสนใจอะนะคะ เป็นจุดที่แบบ เอ้ย จะโฟกัสกับสิ่งนี้แล้วแบบให้ความพยายามให้ความทุ่มเทมากๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการหาเงินนะคะ หรือการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนาะ ให้อยู่ในระดับที่มันโอเคนะคะ ทีนี้มนมองว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดการก่อร่างสร้างธุรกิจ การแบบมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จลุล่วงอะนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำเองคุณไปโฟกัสที่ในเรื่องราวที่คุณสนใจจริงๆนะ ถามว่ามีเกณฑ์ในการที่จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มนเองก็มองว่ามีนะคะ มองว่ามีพลังงานอิสระ มีพลังงานแบบ ฟีลลิ่งของการเดินทาง มีพลังงานที่แบบคุณจะทำอะไรในรูปแบบที่ตามใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของโอกาส ในเรื่องราวของ เอ่อ มันมีภาพรวมพลังงานที่เป็นแบบเหมือนมีกำแพงทางความรู้สึกอยู่นิดนึงเหมือนกันนะคะ คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ มี criteria มีเป้าหมายในใจว่าเราอยากที่จะมีความรักหรือมีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ แล้วมันอาจจะรู้สึกว่าเราก็ยังมีกำแพงทางความรู้สึกที่อาจจะยังปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างอยู่เนาะ ประมาณนี้นะคะ ภาพรวมมันเป็นพลังงานแบบนั้น โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มองว่ามีเกณฑ์ในการเริ่มต้นที่ดีแหละในช่วงเวลานี้นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าในส่วนของพลังงานนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เขากำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานของคนที่เขากำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกอะนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบค่ะ The World นะคะ สี่ถ้วย ยังไงจ๊ะ Mother of Fire แล้วก็มีไพ่ Adelita of Fire นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้โฟกัสมาก่อนก็ได้ คือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของชีวิตใน step หนึ่งอะ คือมีเป้าหมายอะค่ะในทุกๆเรื่องเลย คือเหมือนว่าการงานการเงินชีวิตส่วนตัวค่อนข้างที่จะโอเคนะ คือเขามีเป้าหมายมี plan นะคะ กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างเป็นอิสระด้วย แล้วก็ คือเป็นพลังงาน Celebrate ขึ้นมาเหมือนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับตัวเองใน step หนึ่งแล้วนะคะ ที่คนที่เขากำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนนี้นะคะ เป็นลักษณะของการตัดสินใจการทำอะไรให้มันชัดเจน มีความแบบว่าค่อนข้างที่จะสื่อสารนะคะ คนคนนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาลักษณะของเขานะ มนว่าเขาไม่ได้เป็นคนเก็บปัญหาเอาไว้กับตัวนะคะ หรือแบบ เอ่อ แบบไม่ ไม่พูดไม่คุยไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นในลักษณะของการที่พยายามจะสื่อสารหรือพยายามที่จะ clearing อะไรต่างๆเนาะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะกับในเรื่องของการงาน มนว่าเขากำลังแบบว่ามี passion มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจกับหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองมากๆเลยนะคะ หลายคนในที่นี้อาจจะอยู่ในจุดของการเริ่มต้นในการทำธุรกิจการงานอะไรต่างๆได้เนาะ แล้วก็อาจจะเริ่มนำพาตัวเองไปสู่ทิศทางของความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ มนขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานของคนคนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะ คนที่จะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะคะ ซึ่งเดือนแรกเมษายนนี้ พลังงาน The Empress นะคะ สิบ ไม้เท้า Seven of Earth นะคะ สิบ เหรียญ มีพลังงาน ห้า ดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงาน สิบ ถ้วยขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกได้ว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในจุดของการที่ มีความพร้อมอะ อ่า ถ้าคนภายนอกมองมาก็มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความ perfect คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะต่อยอดไปในเรื่องราวของการเติมเต็มความรู้สึกความสุขสมหวังให้เกิดขึ้นได้เหมือนกัน มันต้องค่อยๆใช้เวลาในการเรียนรู้ในการศึกษากันไป เขาอาจจะอยู่ในจุดของการที่มีความมุ่งมั่น มีความพยายามมากๆเลยกับเป้าหมายกับ passion กับสิ่งที่ทำ มันเห็นถึงความเครียดความกดดันอะไรเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีลักษณะของพลังงานสิบเหรียญเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเติมเต็มได้ดี คนคนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไร แต่เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะเติมตัวเองให้อยู่ในฟีลลิ่งที่มันดีอะ การแบบ มีมิติของการที่แบบอาจจะอยู่รายล้อมกับสิ่งแวดล้อมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเติมเต็มความรู้สึกอยู่ใกล้ชิดครอบครัวหรือว่ามีฟีลลิ่งของความอบอุ่นหรือได้พลังงานเนี้ยจากคนคนนี้นะคะ เป็นเตาไมโครเวฟอะไรแบบนี้ก็ได้ รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วก็รู้สึกสบายตัวสบายใจให้ความแฮปปี้ให้ความรู้สึกว่าเติมเต็มความรู้สึกได้ดีนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในส่วนของคนคนนี้นะคะ เขามีการวางแผนวางแผนยังไงบ้างนะคะ ในการที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป้าหมายของคนคนนี้นะ ในการที่เขาจะเข้ามาเนี่ยหาชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎพิจิกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีพลังงานสี่เหรียญขึ้นมานะคะ สิบไม้เท้าค่ะ มีพลังงาน King of Cups นะคะ Seven of Wands King of Pentacles นะคะ แปดเหรียญ ก็มีพลังงาน The Hierophant นะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่จะปรากฏขึ้นนะคะ มองว่าคนคนนี้ก็อยู่ในจุดของการที่เขาจะมาในเป้าหมายมาในเวของการที่จะพยายามกับเป้าหมายมากๆนะคะ คือพยายามกับตัวคุณเนี่ยแหละ เราว่าเขาคาดหวังว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันสำเร็จได้อย่างที่เขาวางแผนไว้นะคะ คนคนนี้เขาอยากจะมา support คุณนะคะ อยากที่จะมาพูดมาคุยมาเคลียร์อะไรกับคุณนะคะ แล้วก็มีลักษณะของพลังงานการอยาก support จริงๆนะ ทั้งในเรื่องของจิตใจแล้วก็ในด้านอื่นๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขาเป็นแบบเป็นคนที่มีน้ำใจ มันว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็อยากจะมาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ มนว่าเขาไม่ได้เป็นคนพูดอะไรเยอะ แต่ว่าเขาจะแสดงออกให้คุณเห็นด้วยการกระทำของตัวเขานะคะ ที่มันจะชัดเจนกว่าคำพูดอีกนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้นะคะ เขาชื่นชอบอะไรในตัวของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ เขาชอบหรือว่ามีความประทับใจอะไรนะคะ ในตัวของชาวธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานสี่ดาบขึ้นมานะคะ พลังงานสองไม้เท้า สามเหรียญค่ะ มีพลังงานสองถ้วยนะคะ The World นะ แล้วก็มีไพ่ The Chariot ขึ้นมานะคะ ลักษณะพลังงานมันเหมือนกับการที่คนคนนี้นะคะ เขาอยู่ในจุดของการที่เขาชอบที่คุณมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับเขาอ่ะ คือถ้าได้พูดได้คุย ได้ลองคุยกันน่ะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานที่รู้สึกว่า เออ ถูกคอนะ รู้สึกว่าถูกใจนะ หรือมีอะไรที่คลิกกัน มีพลังงาน มีโอกาสทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็เห็นถึงในเรื่องราวของ การอยากที่จะแบบว่ามีการพัฒนาไปอะนะ มนว่าเขามองว่าตัวคุณน่ะเป็นเป้าหมาย เป็น แพลน หนึ่งเลยในชีวิตของเขานะคะ หรือว่าตัวคุณมีการประสบความสำเร็จ มีการตั้งเป้าหมายในชีวิตที่เขามองว่ามันไปด้วยกันกับเขาได้ คนคนนี้เขามีการวางแผนวางแผนนะ planning นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องราวของ partner คุณสมบัติของ partner ว่าจะต้องมีคุณสมบัติยังไง จะต้องเป็นยังไง บุคลิกแบบไหน แนวความคิดมุมมองในความสัมพันธ์ต้องประมาณไหน และทีเนี้ยคุณน่าจะตอบโจทย์เขาในตรงนั้นนะคะ คนคนนี้เขาก็เลยอยากที่จะเข้ามานะคะ ในการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณนะ มนว่าเขาชอบที่คุณเป็นคนที่ตรงใจตามแบบที่เขาคิดไว้ แล้วมีอะไรหลายอย่างที่มันเหมือนกันกับเขาอะ เขาสามารถพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับคุณได้นะคะ เขามองว่าคุณลุยๆนะ คุณแบบค่อนข้างเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ต่อเป้าหมายต่ออะไรหลายอย่างที่เข้ามานะคะ แล้วก็มันมีลักษณะของพลังงานการพัฒนาการที่แบบว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะพูดคุยแบบว่าถ้ามีประเด็นอะไรก็คงจับเข่าคุยกับคุณได้ หรือความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันได้พัฒนาต่อเนื่องไปด้วยกันได้นะคะ มองเป้าหมายอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันความสำเร็จในชีวิตนะคะ ที่จะไปในทิศทางข้างหน้าเนาะ มันมีพลังงานสี่ดาบขึ้นมาด้วย อ่า เป็นลักษณะของการที่ได้นิ่งได้คิดอะไรหลายอย่าง หรือว่าตัดสินใจมากมายนะคะ คือรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่แบบ อ่า มันมีการพัก มีการ healing เยียวยาจิตใจตัวเองอะนะคะ เขาก็มองว่าคุณดูเป็นคนแบบที่ค่อนข้างจะ heal ตัวเองได้ดีด้วยนะคะ การปรับอารมณ์ ปรับสภาพจิตใจอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะแบบดีเลยทีเดียวนะคะ มีอะไรหลายอย่างที่เขาชอบแหละ ต้องบอกแบบนี้ก็ตรงตามใจเขาอะนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าในลักษณะนะคะ เพิ่มเติมนะว่าคนคนนี้เขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณอีกนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยนะ ชาวธาตุน้ำ Knight of Pentacles นะคะ Six of Swords มี Two of Swords นะคะ ห้าเหรียญนะคะ มีไพ่พลังงาน หกเหรียญ แล้วก็ Temperance นะคะ ถ้าถามว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณ มนว่าคุณเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะคะ สำหรับตัวเขา เติมเต็มในสิ่งที่รู้สึกว่าขาดหายไปได้นะคะ ในแง่ของความรู้สึก การพัฒนานะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นของตัวคุณเนี่ยแหละ เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเขามากๆเลย คุณมีพลังงานอิสระนะคะ มนว่าตัวคุณไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีการพัฒนาตัวเอง มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่เรื่อยๆเลย มันมีลักษณะรูปแบบของการที่แบบว่าไปต่อ มีลักษณะของการ support บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นถึงพลังงานในรูปแบบของการที่ จะมีเกณฑ์ คือมนว่าเขาชอบที่คุณแบบว่าไม่ได้จมอยู่กับปัญหานานๆน่ะ เป็นคนที่แบบ move ไปข้างหน้า move ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็การ support ระหว่างกันและกันมันดีมากๆเลย มันสามารถที่จะนี่ หกเหรียญขึ้นมาด้วยมนว่าคุณกับเขา sharing อัปเดตเรื่องราวข้อมูลข่าวสารให้กันระหว่างกันอย่างเงี้ยค่ะ การสื่อสารอะไรต่างๆ มันค่อนข้างโอเคสำหรับตัวเขานะคะ เขามองว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันมีการ sharing ดีนะ ประมาณนี้ มองเป็นโอกาสทางความรักหรือเข้ามาแบบเติมเต็มความรู้สึกได้ดีนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้นะคะ เขามีแนวโน้มในการที่จะ take action นะคะ หรือว่า จะแสดงออกอะไรยังไงให้ชาวธาตุน้ำได้รับรู้บ้างนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้อะนะ ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มการ take action ของคนคนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยถึงชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่พลังงาน The Strength ขึ้นมานะคะ Three of Cups ค่ะ Temperance มีพลังงาน The Moon นะคะ Three of Wands แล้วก็มีพลังงาน King of Swords นะคะ ภาพรวมพลังงานนะ มนว่าเป็นการ take action ที่คุณจะเห็นว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ ใน way ของการ keep connection มาก่อน เป็นกัลยาณมิตรมาก่อน เป็นแบบ keep connection ในการเป็นเพื่อนให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาจะรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสม มนว่าคุณกับเขาได้พูดคุยในเรื่องของมุมมองนะคะ ทัศนคติเกี่ยวกับ partner คู่ชีวิตนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการพูดคุยถึงเป้าหมายต่างๆที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ทิศทางในความสัมพันธ์มันจะเป็นในพลังงานอิสระที่ค่อยๆมีการปรับเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น คนคนนี้ถ้าเกิดว่าเคยดีลเคยคุยกับคุณแล้วเนี่ย มนมองว่าเขาก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่ในทิศทางที่มันดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีลักษณะของพลังงานการที่เขาจะพยายาม manage เรื่องราวบริหารจัดการสิ่งต่างๆ หรือว่าสิ่งที่ต้องแบบอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หนึ่ง สอง สาม อะมนว่าเขาเอาอยู่กับสถานการณ์นี้ แล้วคุณก็จะเห็นถึงศักยภาพ เห็นถึงความสามารถของเขา วิธีการบริหารจัดการการใช้ชีวิตของเขานะคะ ก็มองว่าอาจจะมีความกังวล อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ก็มองว่าส่วนใหญ่คนคนนี้เขาก็จะเลือกทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง ก็คือการเข้ามาในการพัฒนานะคะ หรือว่าในการต่อยอดไปกันต่อกับความสัมพันธ์นี้กับคุณเนี่ยแหละนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะ take action อย่างไรอีกนะคะ สำหรับคนคนนี้นะ การ take action นะคะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมา มีไพ่สิบถ้วยนะคะ Justice ขึ้นมานะคะ Page of Cups แล้วก็มีพลังงาน The Hanged One นะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่านะ คือ ทิศทางการ take action ของคนคนนี้อะ เขาก็แบบว่าอาจจะช้ากว่าที่คุณคิดนะ แต่ว่ามันก็มีความแบบที่แทรกซึมเข้ามาอะค่ะ เป็นการเริ่มต้นในการพูดคุยเรียนรู้ทำความรู้จัก การ sharing การคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ได้ใช้อารมณ์เนาะ คือภาพรวมเป็นเหมือนการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานความสดใสให้แก่กันและกันนะคะ เริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ เป็นพลังงานดีๆเลย แล้วก็มองว่ามันมีบรรยากาศความอบอุ่นอบอวลอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ให้ฟีลลิ่งแบบการเติมเต็มความสุข เป็นฟีลลิ่งแบบอบอุ่นน่ะ อา เป็นฟีลลิ่งเหมือนคนในครอบครัวนะคะ ประมาณนี้การ take action ของเขาที่คุณจะได้รับออกมานะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางล่ะ แนวโน้มในความสัมพันธ์ล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทิศทางหรือว่าแนวโน้ม outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่ The Star นะคะ ขึ้นมา Six of Cups สิบไม้เท้านะคะ มีไพ่พลังงาน สองเหรียญ สามเหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน สี่เหรียญขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์นะคะ ที่มันจะมีความบาลานซ์ มีความสมดุล มีความลงตัวกันมากขึ้น คุณกับเขาน่าจะได้มีโมเมนต์ มีช่วงเวลาในการหันหน้าเข้ามาพูดคุย หรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านการคิดพิจารณามาอย่างรอบคอบแล้ว มีความพยายามเกิดขึ้นนะคะ กับเป้าหมายที่ตั้งใจ แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าน่าจะมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมา บรรยากาศในความสัมพันธ์ก็เป็นบรรยากาศแบบความน่ารักอะ อา เป็นช่วงเวลา เป็นโมเมนต์ เป็นความทรงจำดีๆนะคะ หลายคนถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เคยดีลกันแล้ว มนว่าก็มีการรื้อฟื้นความทรงจำเหล่านี้ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องราวของคนที่แบบอาจจะเคยพูดเคยคุยเคยดีลกันมาก่อนอะนะคะ แต่มองว่าเป็นแนวโน้มของการพัฒนา แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ใช้คำว่าสมดุลลงตัวบาลานซ์มากขึ้นนะคะ การจัดลำดับอะไรในชีวิตก็อยู่ในจุดที่โอเคอะ การบริหารจัดการกับสิ่งต่างๆในช่วงเวลานี้ ภาพรวมพึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าถ้าในส่วนของคำแนะนำนะคะ จากไพ่เนี่ย ไพ่เขาอยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรนะ กับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ มาดูกัน มีพลังงาน King of Pentacles นะคะ พลังงาน Queen of Pentacles โอ้ มีอะไรจ๊ะ Queen of Swords นะคะ มีพลังงาน เก้าไม้เท้า สามดาบนะคะ มีพลังงาน The Empress แล้วก็มีพลังงาน The Wheel Fortune นะคะ มนว่าเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ฮีลตัวเอง เตรียมตั้งมือตั้งรับไว้เลย การเปลี่ยนแปลง จังหวะเวลากำลังจะมาถึงแล้วนะคะ รอจังหวะเวลาสักนิดนึงค่ะ มนว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนผ่าน มีการฮีลจิต ฮีลใจ ฮีลลิ่ง พลังงานของคุณให้มันอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการประเมินสถานการณ์ไปก่อนนะ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมในการที่แบบเราจะได้เจอกับความรักที่ตอบโจทย์เราทุกๆด้านนะคะ มนว่ามีแนวโน้มในการที่จะได้เจอได้เจอเหมือนกันนะ แล้วก็มองว่าความชัดเจนนะคะ กับเป้าหมายของตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะนำพาเราไปสู่จุดที่เราตั้งหวังไว้นะคะ โอกาสของความมั่นคงต่างๆกำลังเกิดขึ้นเนาะ ความสม่ำเสมอนี่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่จะพาคุณไปอยู่ในจุดนั้นนะ ก็อย่าละทิ้งกับเป้าหมาย passion ต่างๆของตัวเรานะคะ มนว่าคุณมีโอกาสทางความรักเข้ามาแน่นอน รอจังหวะเวลาสักนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนนี้นะ กรกฎค่ะ มีชาวราศีมังกร ชาวมังกรซ้ำเนาะ ชาวราศีกันค่ะ อู้ กันซ้ำอีกแล้ว ทอยซ้ำติดกันเลย กรกฎอีกแล้ว โอเค ชาวพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นพลังงานบวกนะคะ สำหรับทุกคนนะ ก็อยากให้รับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การ support นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ